สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในอีกหนึ่งแมพ Obby นะทุกคน แมพ Obby อีกแล้ว กระโดดอีกนิดนึงจะเป็นจิงโจ้แล้วนะ เออ อ่าโดยแบบนี้นี่เขาก็จะแบบมีแบ่งระดับสีของความยากของด่านนะทุกคน มีทั้งหมด เก้า ระดับนั่นเองอ่า ในแต่ละระดับเขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆเลยนะทุกคนนะนู่นอันนู้นคือยากที่สุด นู่นอยู่ไกลๆ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ระดับที่หนึ่งเลย แรกสุด ง่ายกว่า very easy นะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ้าวเพื่อนตกมาจากไหนเนี่ยอ้าวหายไปแล้ว เพื่อนล่องหนได้ อ่าไปกันเลยจื๋ยตรงนี้ง่ายๆอยู่นะทุกคน แรกๆมันก็ง่ายอย่างนี้แหละ มันจะหลอกให้เราดีใจกระโดดเป็นจิงโจ้เลยนะ อ่าสไลด์ไป สไลด์ไปเรื่อยๆอ้าวปีนบันไดต่อ อ่าอันนี้สบาย อุ้ยตรงนี้เริ่มเริ่มมีกับดักอุ้ยโดนเลือดลด แต่ไม่ตายนะเลือดแค่ลดเฉยๆอ่าเย่ผ่านแล้ว ตรงนี้ปีนต่อกระโดดอ้าวกระโดดไม่ถึง ปัญหาของคนตัวสั้นนะกระโดดสั้นด้วย เกี่ยวไหมเนี่ยไม่เกี่ยวเลย อ่า checkpoint อันต่อไป อุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งย้อนศรวิ่งย้อนศรวิ่งย้อนศร ย้อนศรย้อนศรอันตรายย้อนศรอันตรายกระโดดดีกว่า <laughs> ย้อนศรช้ามากย้อนศรช้ามากกระโดดดีกว่ากระโดดกระโดดเย่ผ่านแล้วไปกระโดดบนดาวต่อดาวไป ค่อยๆดาวไปไปทีละดาวดาวไปเย่ ฮึบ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 อ่า ไหนกระโดดไปสิอุ้ยอุ้ยมันโอ้ยมันโล่งลงไปด้วยนะทุกคน อ่ากระโดดข้ามไปโอ้เกือบตกเมื่อกี้ ข้ามไปอ่าผ่าน เลื่อนไปอ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน เลื่อนรถอีกแล้ว ฮ่านี่มาพร้อมเพื่อนคนนี้ โอ้ยเลื่อยเลื่อนเลื่อนเลื่อนเป็นงูเลย เลื่อยอะไรเราอ่าผ่าน <laughs> ตก มาแล้วเฮ้ยอันนี้ไปเม็ดยาเม็ดยา เม็ดยาอ่าผ่านโอ้ยนี่เลื่อนเป็นทางซ้ายด้วยนะทุกคนต้องหลบดีๆอุ้ยต้องหลบอ่า จีผ่านโอ้ยตรงนี้ เดินไปไวๆเดินไปเดินไปเดินไปเกือบตก <laughs> มาอุ้ยอ้าวอุ้ยตกใจหมดเพื่อน ปีนบันไดปีนบันไดตรงนี้ปีนไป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 เย่อันนี้กระโดด โอ้ยตรงนี้มีเดินชิดชิดขอบซ้ายชิดขอบซ้ายไป อ่าผ่าน เฮ้ยอันนี้รีบไปรีบไปทุกคน อ่าอันนี้กระโดดสูงไอ้ตก กะพลาดได้ไงเนี่ย สามารถ return ไปที่ checkpoint สุดท้ายได้ด้วยนะทุกคน อันนี้ไปตรงนี้นี่นี่อ่านี่กระโดดสูง โอ้ยรอบนี้ลองรูปทรงอะไรเนี่ยหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมไปอันนี้ จีเย่ผ่านเฮ้ยเจอเม็ดยาอีกแล้วทุกคนเม็ดยาเม็ดยาไปเม็ดยา เม็ดยาสามชั้นเม็ดยาสามชั้นอ่านี่ปีนกระไดไปโอ้ย รอบนี้เจออะไรเนี่ยเหมือนที่ เข็มยาหรือเปล่าเข็มยาไม่ใช่เม็ดยาต่อกันหรือเปล่าอ่าไป รอบนี้เม็ดยามีพิษด้วยอุ้ยอุ้ยยาพิษยาพิษหรือเปล่ายาพิษยาพิษอ่าไปอันนี้ อาจีเย่ผ่านแล้วไปกันต่ออย่าได้หยุดอาจี ผ่านแล้วอุ้ยถึงประตูแล้วทุกคน อ่าเข้าประตูไป อ่าตอนนี้เราก็อยู่กันที่ very easy แล้วนะทุกคน เรามาเริ่มกันเลย สามารถ rebirth ได้ด้วยนะทุกคนเกมนี้ เออเดี๋ยวนี้ obby เขาเอ้ากระโดดหัวติด เจ็บหัวไหมล่ะนั่นไปอันนี้เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป อ่า checkpoint แรกอุ้ยตรงนี้กำแพงมีสีชมพูคั่น เราต้องใจเย็นๆใจเย็นค่อยๆแล้วกระโดดไปอ่าผ่านกระโดดไปกระโดดไปเย้ อุ้ยรอบนี้เจอ เจอบวกลบคูณหารเครื่องหมายบวกเย้อุ้ยเจอเม็ดยาแล้วทุกคน รอบนี้เม็ดยามีแท่งด้านล่างด้วยอาจีอาจีเย่ผ่านแล้วพื้นที่เดินแคบมาก เอาไปขวาจีอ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 าจีเย่ผ่านแล้วเย่อุ้ยรอบนี้เราเจอ ดอกไม้หรือไข่ดาวดอกไม้ดีกว่า ไข่ดาวเดี๋ยวมันจะหิวมากเกินไปนะอุ้ยบันไดบันไดวงบันไดวง อ่าเย่อันนี้บันไดเลื่อนเราเจอบันไดเลื่อน ไป ชิป อุ้ยเม็ดยารอบนี้ อ่ามีหลอดไฟด้วยอู้อู้มีแสงกั้นอ่าแสงก็กั้นเราไม่ได้หรอก อ่า checkpoint อันนี้คืออะไรกระโดดขึ้นไปวงกลมใช่ไหมอ่าอู้ยโดนด้วย เมื่อกี้อ้ากูคือตกเลย อาจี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 อ่าจุดเดิมมาแล้ว อาจีอุ้ยดูดิอุ้ยโดนอีกแล้วจุดเดิมเลย อ่ารอบนี้รอบนี้จะไม่พลาดรอบนี้จะไม่พลาด รอบนี้จะไม่พลาดอ่าผ่านอุ้ยอันนี้คืออะไร มีวงกลมซ้อนวงกลมด้วยอาจี เฮ้ยอันนี้เราเจอกับเกือกม้าตัวยูไปครับไปครับยูเทิร์นยูเทิร์น ไปไปวิ่งขวาไปอ่าถึงแล้วไปต่ออุ้ยเพื่อนตกมาจากไหนนะ เอ้าหายไปแล้ว เฮ้ยลูกศรลูกศรชี้ชี้ไปให้ไปข้างหน้าไปด้านข้างขวาตรงไปอาจีผ่าน อันนี้คืออะไร อุ้ย อ้าวตายเลย พลาดไปนิดเดียวนะอาจีรอบรอบนี้ไม่พลาด อาจีเฮ้ยเส้นปะเส้นปะไปตามเส้นปะ เฮ้ยเจอท่อเจอท่อท่อมีลวดลายท่อมีลวดลายอาจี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 อันนี้ โดดไปบนเม็ดยาทางซ้ายเม็ดยาเม็ดยาอ้าผ่าน checkpoint อันนี้ไปเลย อันนี้มีอะไรเอ่ยรูตรงกลางหรือเปล่า น่าจะใช่รูเราเดินขวาไปอ้าผ่าน เฮ้ยอันนี้เริ่มยากเริ่มยากทุกคนเริ่มยากแล้ว อาจีอาจีอาจีหวัดดีเพื่อน รออันนี้ต้องรอใช่ไหมต้องรอโดดไปโดดโดดไปเอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยจิ๊กไปด้วย <laughs> เกือบไปถึง อันโดดไปเย่เช็คบอล <laughs> เพื่อนขึ้นมาใหม่นะเพื่อนอันนี้ กระโดดไปฝั่งนู้น โดดอ่ะอู้ถึงพอดีอ่าเป็นไงยังเก่งยังเก่ง อวยตัวเองแหละเอากระโดดหัวมงหัวมงเอ้ยอ่ะค่อยๆค่อยๆขึ้น อ่ะอุ๊ยกูเกือบตกจนได้ return ใหม่ กระโดดใหม่เลยนะ อันนี้ไปกู้รอบนี้ถึงชั้นสองเลยเฮ้ยอ้าวขึ้นชั้นสามอ่าขึ้นชั้นสี่อู้อู้ได้ได้อยู่ได้อยู่ กระโดดไปเม็ดยาอ่าเม็ดยาหมดอะตอนเนี้ย อ่า checkpoint เฮ้ยเราเราใกล้ถึงประตูแล้วทุกคนประตูอยู่นู่น อ่านี้โดดไปเส้นปะเส้นปะไปเพื่อนตก อาจี อาจี checkpoint เม็ดยา เม็ดยาสี่ชั้นอู้อันนี้มีกังหันหมุนด้วย กระโดดเอ้ยจุ๊บโดดจนได้ไปกู้เม็ดยา อุ้ยเอาตกอีกโอ้โห มาตกอันสุดท้ายอีกเอาไหมเพื่อนไปด้วยรอบนี้รอบนี้ตามเพื่อนตามเพื่อนอุ้ยเอาเพื่อน เฮ้ย โดดโดดแล้วนั่นไง รอบสองแล้วนะ เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ไป โดดหลบอ่ะโดดหลบมาได้อยู่อันนี้เย่ถึงประตูแล้วไปกันต่อเลย อันนี้อันที่สาม easy แล้วทุกคน ไปกันเลยไปบวกลบคูณหารก่อน อาจีอุ้ยเจอวงกลมอ้าวเพื่อนตก วงกลมวงกลมสองชั้นสามชั้นอ้าวไปไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยจึ๊บจึ๊บ checkpoint เฮ้ยโหวันนี้เดินเล็กมากที่เดินเล็กมาก ไปกันเลยเอออย่ารอช้าไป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  ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน อ้าผ่านโอ้ท่อ อาจีนะนี่ได้อยู่ checkpoint โอ้โห ลูกศรละทีนี้อันเล็กมากอาจี อาจิบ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 เกือบอาจิบอาจิบ อาจิบอาจิบอาจีโอ้โห อันนี้โอ้โห มีสีชมพูด้วยกระโดดไปอาจีเอ้ยทางลัดทางลัดคนทางลัด ไปทางลัดทางลัด ทางลัด เรากระโดดไปตามทางลัดอาจีโอ้ยโอ้ยตึบผ่านอยู่ได้ อันนี้คืออ๋อ มีกำแพงดันแล้วทุกคนไปเลยลุย อ่ะหลบอ้าวตรงนี้หลบได้ หลบรอเวลา โดดขึ้นไปอาจีอ้าผ่านอันนี้ไม่ยากไม่ยากตรงนี้กระโดดขึ้นไปโอ้ยเกือบไม่ผ่านกระโดดขึ้นไปอ้าว อันนี้หน้าถูกกำแพงไปทุกคน จบเกมนี้หน้าก็น่าจะเจ็บๆถลอกถลอกหน่อยๆนะถูกำแพงไป อ่านี้ ไปไปลูกศรลูกศรหรือเปล่าไม่รู้จีอาจีอาจีอ้าตก โดดผิดพลาดที่ยืนมันเล็กอ่ะอาจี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 จะปุยตกจุดเดิมเลย อาบะจะเฮ้ย อาจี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 อาจึง อาจึงโอ้ยเกือบเกือบอาจึงเย่ผ่านแล้วรอบนี้ อันนี้เอาโอ้เล็กลง ไม่น่าทดลองเลย งั้นเราต้องรีบกระโดดกระโดดไปจิงโจ้หนึ่งจิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้ผ่าน กระโดดเป็นจิงโจ้แล้วนะตอนนี้ อุ้ยเม็ดยามีตุ่มด้วย รอบนี้เม็ดยาสองชั้น อาจีอาจี คือมีเวลานับถอยหลังด้วยทุกคน คือแล้วมันจะเข้มขึ้นมาเสร็จ แล้วถ้าเราโดดลงมาอย่างนี้เลยล่ะอ๋อไม่ได้ทะลุนี่เองทุกคน อ่าเราเข้มมาไปเร็ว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 จีอาจีอาจีอาจีเย่ผ่านเมื่อกี้เพื่อนคนข้างหน้าเราเขาไปไหนอ๋อเขาตกลงไปข้างล่างอาจี อาจีอันนี้อุ้ยอุ้ย แทงเสาแทงเสา ปีนปีนได้เหรอเพื่อน ไหนเราลองกระโดดอาจีอุ้ยเกือบ อาจีอ้อมแทงเสาไป อาจีโอ้โหย มีเหมือนระเบิดด้วยทุกคนกระโดดขึ้นไปบนเม็ดยาเลยรอบนี้ ไปอาจีอันนี้ไปทางนี้ แล้วไปทางไหนต่ออ้าวตกซะแล้ว Return to ด่านเดิม ไปเลยอันนี้อาจีน่าจะข้ามได้นะทุกคนเชื่อผมไหม อาจีอุ้ย นึกว่าจะข้ามไม่ได้ อันนี้ปีนไปอุ้ยอ้าวตกซะแล้ว อาจีอุ้ยเพื่อน เพื่อนตกอาจีปีนบันไดไป ปีนไป ปีนอุ้ยได้อยู่เด้อ ปีนไป อาจีอ้ายตกลงมาตรงนี้ได้ไงล่ะเนี่ยทีนี้ นั่นอ้าวตกต่อสองยอดเลยทีนี้ เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน ปีนไปได้ครับขึ้นไปเลยได้อยู่เด้ออันนี้ปีนไป อาจี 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 อันนี้อ๋อกระโดดข้ามได้อาจีอู้โอ้จบเลย เบรกไม่ทัน อันนี้โอ้โหเมื่อกี้ อาจี อ่ารอบประตูอ้าวตกหลอกกันซะแล้ว มีหลอกด้วย อาจี อาจี อันนี้เราต้องเราต้องกระโดดไปโอ้โหถึงอยู่รอดไปอันนี้อาจีอาจีอุ้ยมีเนินมีเนิน เนินอุ้ยอุ้ยเนิน เนินนี่อู้จี เนินก็ทำอะไรเราไม่ได้ วิเส้นเล็กเส้นเล็ก อาจีโอ้ยมีทางลัดทุกคน เราต้องไปทางลัดแล้วอาจีอุ้ยอาจีอาจี อาจีอุ้ยกระโดดเก่งนะเนี่ยเป็นไง กระโดดบ่อยก็อย่างเงี้ยอาจีโอ้ย ทางเลย อาจี กระโดดไม่ขึ้น <laughs> ค้างเลย หนึ่งสองสามไป เอ้ยรอดหนึ่งสองสามไปรอดได้อยู่ อันสุดท้ายอันสุดท้าย หนึ่งสองสามไปครับไปเลย ไม่ใช่เลยสิไม่ถึงด้วย หนึ่งสองสามไปจุ๊บดีถึงแล้ว อืมเม็ดยาสามชั้นอันนี้จีไอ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 ้จี วนเวียนซ้ายวนเวียนซ้ายทุกคนไอ้จีเย่ผ่านแล้ว เฮ้ยอันนี้วงกลมง่ายๆอันนี้ไม่ยาก บันไดเลื่อนกับบันไดนะอู้ยตรงนี้ยืนระวังระวัง ไปเลยอันจี อันจีโดนอ้อมดาบอุ้ยโดนดาบตกเลย ดาบมันรังแกเรา ฮะอันจีอ้าว พลาดเองอันนี้ อันจีเย่ผ่านแล้ว ตรงนี้ต้องกระโดดนี่สูงสูงใช่ไหมนะสูงไป ปีนบันไดไปเลย อาจีอาจีอันนี้ข้างบนคือมีอะไรอ่ะ อ๋อกระโดดขึ้นไปไม่ได้นะทุกคนอาจี อาจี checkpoint เย่ผ่านแล้วเด้อ นะประตูไปสู่ด่านต่อไป อันนี้เริ่มยากขึ้นมาอีกระดับนะทุกคน มีเดียมแล้ว เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้านะทุกคน